สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะเข้าสู่ช่วงของ Open Up นะคะสำหรับวันนี้นะคะพี่แหม่มมีของดีของเด่นมานะคะจะมาฝากกับผู้ที่ใช้รถเรียกว่ารถปิกอัพหรือรถกระบะนะคะที่มีอยู่แล้วชอบขนของ ของที่ไม่สูงมากนะคะต้องบอกก่อนแล้วต้องการกันฝุ่นกันน้ำหรือการที่เวลาฝนตกไม่ให้เปียกนะคะนั่นคือแบรนด์ผ้าใบปิดกระบะ ของ Capcar นะคะเรามารู้จักกับสาวคนนี้เลยค่ะคุณสุภารัตน์ชัยวิวัฒน์นะคะกรรมการผู้จัดการค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหสาวสวย
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
เอาเข้าเรื่องเลยนะคะเพราะว่าเห็นเป็นบุคลิกผู้หญิง
ค่ะ ค่ะ
ทำไมถึงมาจับเรื่องของอุปกรณ์โดยเฉพาะผ้าใบปิดท้ายกระบะ
อ่าโดยส่วนตัวแล้วนะคะ เป็นคนชอบขับรถยนต์ แล้วก็เห็นเนี่ยเวลาขับไปบนท้องถนนจะเห็นรถบิ๊กอัพหรือรถกระบะนะคะ แล้วก็ขนสิ่งของ
ค่ะ อืม
คราวนี้มันปลิวลงมาค่ะ เราก็สงสัยว่าทำไมพี่เขาไม่ใช้อะไรปิดข้างหลังล่ะ ด้วยความสงสัยอันนี้เราเลยกลับไป search หา
ค่ะ
ว่ามันจำเป็นไหมที่จะต้องมีอะไรปิดท้ายรถกระบะเวลาขนของ
อืม
เลยไปเจอกับพรบจราจรยานยนต์ทางบกมาตรา
ค่ะ
ยี่สิบ ว่าจำเป็นต้องมีรถทุกคันต้องใช้ทราบไหมคะว่าต้องใช้ ขับไปบนท้องถนนเยอะมากค่ะ แต่ไม่มีเลย
อืม
อ่าด้วยไอเดียตรงนี้ค่ะ เราก็เลยไป survey หาตลาดวิจัยว่าทำไมคนถึงไม่มีสิ่งของที่เป็นอะไรที่จะมาปกคลุมปกปิด
ค่ะ
ค่ะ ก็เลยรู้ว่าสิ่งที่ตอบโจทย์ได้ทั้งหมดเลย คือคนรักรถจะไม่เจาะรถ ไม่ทากาว แล้วก็ไม่ยุ่งยากในการใช้งาน เลยทำเป็นผ้าใบปิดกระบะ Capcar ค่ะ
ก็คือตรงนี้ไม่ต้องเจาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ซึ่งง่ายกับผู้ใช้รถเป็นอย่างไรคะคุณ
ถูกต้อง ก็คือเริ่มต้นเลยเนี่ยค่ะ เราเป็นชุดผ้าใบปิดท้ายกระบะสำเร็จรูปนะคะ คุณสามารถติดตั้งได้เองผู้หญิงอย่างลี่เนี่ยค่ะ ไม่เกิน สิบ นาทีเลย เดี๋ยวจะให้พี่แหม่มพิสูจน์ ไม่เกิน สิบ นาทีสามารถติดตั้งได้เอง
ค่ะ
ถอดเก็บก็ได้นะคะ จะใช้งานเมื่อไหร่ก็เอามาติดตั้งได้เอง
อืม
อ่า โดยไม่ต้องติด เขาเรียกว่าอะไร ไม่ต้องทากาว ไม่ต้องเจาะตัวรถ
ค่ะ
เดี๋ยวเป็นยังไง เดี๋ยวต้องไปชม
ทำไม ถึงติดตั้งง่าย โดยที่ไม่ต้องเจาะ
อ่า ตรงนี้นะคะ เป็นเรียกว่าตัวพิเศษเลยค่ะ เรียกคลิปล็อกซิลิโคนนะคะ
อืม
ซึ่งตัวคลิปล็อกอันนี้นะคะ จะสอดใต้แม็ก liner ค่ะนะคะ เพื่อรองรับกับการติดผ้าใบตีนตุ๊กแกตรงนี้นะคะ
อืม
แล้วก็ไม่ไม่ทำลายสีรถด้วยที่สำคัญเลย
เท่าที่เคยเห็นการปิดผ้าใบ
ค่ะ
ของรถทั่วไป
ค่ะ
บางทีมีย่น
อ่า ค่ะ
มีแปบมีพอง
อ่ามีตกท้องช้าง
อ่าเรียกอะไรนะตกท้องช้าง
ตกท้องช้างค่ะ
อ่ะแล้วตัวนี้สามารถทำยังไงได้บ้าง
อืม ผ้าใบปิดกระบะ Capcar ของเรานะคะ จะมีคานอลูมิเนียมสามคานที่ไม่เป็นสนิม
อืม
แน่นอนนะคะสามคานเพื่อรองรับเวลาฝนตกหนัก หรือว่าเวลาขับรถไปเนี่ย
ค่ะ
แรงลมมันจะทำให้กดผ้าใบเป็นท้องช้างเราจะไม่มี
ทีนี้ของ Capcar ชิ้นนี้ผ้าใบเนี่ยพิเศษแบบไหนคะ
ค่ะ ผ้าใบของ Capcar ของเรานะคะ จะ ใช้เป็นผ้าใบชนิดพิเศษที่ดีที่สุดในประเทศไทยขณะนี้ก็คือคูนิลอนนะคะเราเลือกแบบเคลือบกันน้ำทั้งสองด้านค่ะและที่สำคัญการใช้งานยังยาวนานเราก็ยังเลือกนะคะผ้าใบจากโรงงานที่ได้รับมาตรฐานผ่านจาก สถาบันพัฒนาอุตสาหกรรมสิ่งทอได้ผ่านการทดสอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยค่ะ
ตรงนี้
ค่ะ
มีกี่สาขาแล้วแล้วจะไปเจอเจอกันยังไงหรือจะมาเจอคุณเชอรี่ได้ยังไงไหม
ได้เลยค่ะตอนนี้เรามีมากกว่าร้อยสาขาทั่วประเทศไทยนะคะโดยเป็นตัวแทนจำหน่ายที่อยู่ทั้งภาคตะวันออกเหนือใต้ออกตกมีหมดเลยค่ะนะคะส่วนสำนักงานใหญ่ของเราอยู่ที่ Bangna Bangna ซอยสิบเก้าค่ะ
นี่เดี๋ยวแบบกับคุณเชอรี่นะคะจะไปติดตั้งให้ดูนะคะว่าง่ายแค่ไหนไม่เกินกี่นาทีนะ
สิบนาที
เดี๋ยวเราจับเวลากันนะคะเราทำพร้อมกันเลยและให้จับเวลาเลย
<laughs> ค่ะ
พิสูจน์เลยว่า Capcar ไม่เกินสิบนาทีแล้วผู้หญิงอย่างแหม่มเนี่ยติดได้ไหม เอาละค่ะคุณผู้ชมคะระหว่างแหม่มแหม่มกับเชอรี่ค่ะต้องบอกงี้สิบนาทีเริ่ม
ค่ะ
อันดับแรกนะคะเราจะปลดล็อกในชุดของมันก่อนเลยอ่ะค่ะ
นำตัวคลิปล็อกซิลิโคนด้านหน้ารถใส่เข้าไปค่ะพี่แหม่ม จะดูว่ามันเข้าแนบสนิทหรือยังเนี่ยให้ลองยกดึงผ้าใบดูค่ะ
อ๋ออืม เอาล่ะอุปกรณ์ที่เหลือนะคะนี่
ค่ะกำมาเลยค่ะพี่แหม่ม
กำมาเลยลงมาเลยป่ะ
ลงมาเลยค่ะ วิธีการติดตั้งขั้นตอนแรกง่ายๆเลยค่ะเริ่มจากใส่คลิปล็อกซิลิโคนบริเวณด้านข้างแล้วก็ใส่ให้ครบรอบคันเลย นี่ค่ะคลิป
ตัวนี้นะคะ อ่า
อ่า
เราจะ
นิ่มแบบนี้เลย
นิ่มอ่าย่นได้
เพราะฉะนั้นจะไม่ทำลายสีรถเวลาใส่ค่ะ
เร็วๆเร็วสิบนาทีอย่างกับแข่ง
ใส่เอียงเอียง ติดตีนตุ๊กแกบริเวณด้านข้างกระบะทั้งซ้ายและขวา จะสังเกตได้ว่ามีคานอลูมิเนียมสามคานที่ช่วยป้องกันการตกท้องช้าง อันสุดท้ายให้พี่แหม่มจัดการเลย
อันสุดท้าย อย่าทิ้งกันแบบนี้
ใส่เลยเร็วค่ะเร็วค่ะ
คุณผู้ชมง่ายมาก ง่ายมากง่ายง่ายมาก
อ้า ติดแล้ว
ไม่ถึงสิบนาที
ตึงเปี้ยเลย
yes
เย้
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะเรียกว่าติดตั้งง่ายจริงๆค่ะไม่ถึงสิบนาทีมีที่ไหนที่จะติดต่อได้หรือจะเข้ามาดูก่อนได้
ค่ะ
เว็บไซต์ Facebook หรืออะไรต่างๆ
มีแน่นอนค่ะ เข้าไปที่ Facebook นะคะ The Capcar หรือว่าเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เดอะ capcar ดอท คอม
เอาล่ะรับรองนะคะลองติดต่อ Capcar เองนะเดี๋ยวแหม่มจะลองไปขับละ ว่ากระพือลมไหม
ไปเลยค่ะ
รับรองไม่กระพือเธอขับนะ
อ่ะได้ลุย
เขานั่ง